ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะครับ ครับก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักกับผู้ประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ก่อนเลยนะครับครับชื่ออะไรครับ
ผมนายปริญญาอัครเดชรังสีนะครับ มาจากวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบครับ
อืมครับผมก่อนอื่นพี่ต้องถามก่อนเลยว่าเครื่องที่ตั้งโชว์อยู่ทางด้านหน้าเราเนี่ย มันเป็นเครื่องอะไรครับน้องครับ
เครื่องย่อยกระดาษและขวดพลาสติกครับ เราทำเพื่อลดพื้นที่ในการจัดเก็บแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้มันนะครับ
ครับผม ครับแล้วเอ่อน้องได้แรงบันดาลใจที่มาที่ไปของเครื่องตัวเนี้ย มันเป็นมายังไงครับช่วยเล่าให้เอ่อพี่ได้รับฟังทีได้ไหมครับ
ทางโรงเรียนผมมีทุนการศึกษาจาก เอ่อขวดพลาสติกเนี่ยครับ เราประสบปัญหาที่ ขวดพลาสติกผมอ่ะมีปริมาณที่มาก และมีพื้นที่ในการจะเก็บที่จำจำนวนจำกัดครับ ผมเลยลดพื้นที่ ให้มีจำนวนได้เพิ่มมากขึ้นครับ ให้มีทุนการศึกษาได้มากขึ้นครับ
ครับผมทีเนี้ยเอ่อคุณสมบัติของมันเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เครื่องนี้สามารถย่อยขวดพลาสติกได้ สี่สิบสาม กิโลต่อชั่วโมง แล้วก็ย่อยกระดาษได้สามสิบ
อืมครับผม
กิโลต่อชั่วโมงครับ
ครับ ครับผมน้องช่วยเอ่อแสดง วิธีการทำงานของเครื่องตัวนี้ให้พี่ดูดีได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับผมขั้นตอนที่หนึ่งต้องทำยังไงบ้างครับขั้นตอนแรกเลยเอ่อ
ก็คือทำการกดปุ่ม emergency ออกนะครับ แล้วก็
Emergency คืออะไรครับ
เป็นปุ่มหยุดฉุกเฉินครับเวลาเกิดแบบว่าเหมือนมีอะไรเข้าไปติดค้าง หรือเป็นประสบอุบัติเหตุคือมือเข้าเราไปค้างนี่ก็กดปุ่มนี้คือทำการตัดออกไฟออกจากวงจรครับ
อืมคือระบบ Security ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วขั้นตอนต่อไปครับ
ก็คือทำการกดปุ่ม start แล้วก็รันเครื่องได้เลยครับ
กด start นะครับตัวไหนครับ
นี่ครับ
ตัวนี้นะครับคือปุ่ม start นะครับสีแดงคือ stop ก็คือหยุดการทำงานของเครื่องนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ เราทำงานเลยนะครับ ก็คือกดปุ่ม start
ครับผม
ทั้งช่องด้านหน้าที่เห็นนะครับ คือ ทั้งช่องด้านหน้าที่เห็นนะครับ ก็คือเป็นช่องเอาไว้ใส่ กระดาษนะครับ
ครับ ทางช่องด้านหน้านี้นะครับ เป็นช่องที่ไว้ อ่าเป็นช่องอะไรนะครับ
เอาไว้ใส่ใส่กระดาษนะครับ เพื่อทำการย่อยครับ
ครับผม
ก็ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ คือใส่กระดาษลงไปทั้งนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย ลักษณะการย่อย ลักษณะการย่อยของมันก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับ
อืม ครับผมดูเลยนะครับจากการย่อยกระดาษเนี่ยเอ่อขอพิธีกรลองใส่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่นะครับคือการย่อยกระดาษนะครับ ใส่ทางนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้โหคล้ายๆตู้ไปรษณีย์เลยนะครับ ครับผมแล้วถ้าย่อยขวดพลาสติกล่ะครับจะย่อยยังไงครับ
ก็ เหมือนกันเหมือนกันนะครับก็คือแต่ขวดพลาสติกเราจะใส่ทางด้านข้างครับ
ครับผมเรามาดูขวดที่หนึ่งกันเลยครับจะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหนครับ
นี่เป็นการย่อยลักษณะของขวดขุ่นนะครับ ทำการใส่ทางด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ แล้วเราก็ใช้คันโยกตัวนี้ครับกดขวดพลาสติกลงไปครับ
ครับผม ตรงนี้เนี่ยเอ่อใช้หลักการอะไรครับ
การทำงานของตัวนี้ก็คือเป็นหลักการทำงานของใบมีดคู่นะครับมีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบใบนะครับฝั่งละสิบใบหมุนเข้าหากันครับ
ครับผมใบมีดเยอะนี่เองนะครับมันทำให้การย่อยเนี่ย ละเอียดนะครับ ครับผมขอโชว์อีกขวดหนึ่งได้ไหมครับ
ใช่ครับ นี่เป็นขวดเพชรนะครับนี่คือการย่อยของขวดเพชรนะครับ
ครับผม ใส่เข้าไป ขั้นตอนต่อไปกดคันโยก
ครับผม
อือหือ นี่นะครับคือขวดเพชรที่เราใส่ไปเมื่อตะกี้นี้นะครับจะออกมาเป็นสภาพ ขนาดมีขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เซนครับ
สองจุดห้า เซนนะครับ ครับผม ภายในหนึ่งนาทีย่อยได้กี่ขวดครับ
ผมไม่ได้คิดคนคือหนึ่งทีเราย่อยได้ประมาณสามโลครับ
เราใช้คำนวณเป็นกิโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มองกล้องครับ ครับก็ถ้าเกิดมีท่านใดสนใจนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ของน้องเนี่ย จะต้องติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็สามารถติดต่อได้ทางวิทางได้ทางวิทยาลัยเลยนะครับ
ครับผมวิทยาลัยอะไรครับ
วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้เชิญชมนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่บูธต่อไปได้เลยครับขอบคุณครับ